สบายดีพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง บางแพนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ อยู่อำเภอโพธารามนะฮะ ประทับใจครับ เคยมาเทื่อแรกนะฮะงามอยู่นี่เบิ่งเอาเป็นตาย้านบ่ <laughs> คุณยาย กับหลาน อันนี้พ่อใหญ่กำลังนั่งเฮ็ดแคนนะครับ สนใจก็มาเบิ่งมาเที่ยวกันครับพี่น้องอยู่อำเภอโพธารามนะครับ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่ 80 บาทนะครับเด็กน้อยจำบ่ได้ต่างชาติจำบ่ได้ติดไว้อยู่ข้างหน้ามีอยู่นะฮะมีวิถีชีวิตทุกภาคเลยนะครับ อันนี้มาแค่บางส่วน เช่นครับ